สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านเติมโรบัคราคาถูก ผมขอแนะนำ
ก๋วยเตี๋ยว
ช็อปเติมง่าย เติมไว ทันใจแน่นอน พี่ล่อไปพิกเลยเหรอ จะเอาปะล่ะครับ มาดิครับมาดิครับ เฮ้ยพี่เบิ้มแล้วคิดว่าเก่งนักเหรอฮะ โอเคนะผมสวัสดีครับอยู่กับผมเลขคือวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนคนโดยการใช้ Untimate Lodestar นะผมไป แล้วก็แปลงร่างเป็นโอ้โหแปลงร่างเป็น Ultimate ก่อนแล้วปิดเพลง ไปปิดเพลงเอาโอ้ my god นะครับเห็นนั่นไหม นั่นเป้าหมายของเรา Ultimate Humangasaur อย่างนั้นเหรอ โดนไปซะท่าสีตูมนี่เหล็กเสียบเสียบละหนึ่งเสียบละหนึ่ง อุ้ยระเบิดอุ้ยอะไรหรออะไรหรอนี่กระจายซัดมาดิ มาดิเฮ้ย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  เฮ้ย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 อะไรอะ โอ้โหแล้วไปเฮ้ยมันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเดินเร็วดิเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาปะล่ะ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 นี่ระเบิด ระเบิดหนึ่งระเบิดไปหนึ่ง ฮิมังกาซอเหรอฮิมังกาซอฮิมังกาซอเฮ้ย เฮ้ยอย่าหนีดิ มันตามยากรู้ปะเนี่ยเออโดนไหม โดนไหมไม่โดนไหมโอ้โห ทำอะไรครับเนี่ย โอ้โหสายวิ่งด้วยสายวิ่งด้วยอุ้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 ย อุ้ยโดนไปดิโดนไปดิโอ้โหวิ่งหนีวิ่งหนี โอ้โหอะไรฮิมังกาซอวิ่งหนีวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว เฮ้ยมันวิ่งมาแล้ว เฮ้ยโซซีทำไมใช้ skill สี่ไม่ได้ แล้วมันวิ่งหนีนะครับผมดูนะฮะอิมังกาซอตัวเบลเลอร์บล่านะครับวิ่งหนีนะฮะ ดูดูดูบินมาละบินมาละ เฮ้ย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 อะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เฉย อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรอะไรเหรออะไรเหรอนี่ไงโดนไม่ดีโดนไม่ดีโดนโดน โดนเอาเหรอเอาเหรอฮะ เอาเหรอแกเอาเหรอเฮ้ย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 ทำอะไรทำอะไรฮะ อะไรอะไรอะไร อะไรทำอะไรทำอะไร เฮ้ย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 โดนโดนไม่ดีโดนไปหนึ่งโดนโดนไปหนึ่งโดนโดน หนีหนีหนีระเบิดระเบิดนี่พลัง ยังไงยังไงยังไงอะเอาปะล่ะเอาปะล่ะฮะเอาปะล่ะ เอาปะล่ะเอาปะล่ะหุ่นยนต์เหรอหุ่นยนต์เหรอแล้วไงอะ โดนระเบิดไปหนึ่งทีโดนระเบิดไปหนึ่งทีท่าแซดท่าแซด ท่าแซดท่าแซดเร็วเร็วแซดเร็ว แซด แซดไม่ได้แซดไม่ได้แซดยังไม่ได้โดนไป กลับร่างเดิมแล้ว ครับผม โอ้ยโดน โอ้โหเราก็บินหนีเลยนะครับผม <laughs> แต่หุ่นยนต์นี่มันถึกกว่าที่คิดฮะ โอ้แล้วใครมาโอ้มาก็ตรงนี้ปะนะ ใจเย็นนะเพื่อน เอาละครับผมก็เราก็หนีจากเจ้าหุ่นยนต์มาแล้วนะ เพราะว่ามันเกรียนเหลือเกินนะครับ นี่ขนาดแปลงร่างเป็น ultimate แล้วนะ ถือว่าสูสีแต่เมื่อกี้ผมเลื่อนไปลดเลยนะเพราะว่ามันน่าจะตีไม่โดนนะครับผมหุ่นยนต์ก็อย่างเงี้ยแหละ บั๊กนะครับ เกรียนคนยากนะเพราะว่า hitbox น่าจะอยู่ข้างบนแบบเวลาตีอ่ะ มันจะอยู่สูงหน่อยนะครับหรือไม่ก็ต้องระยะห่างจากตัวประมาณนึงถ้าผมอยู่ใต้ตีนนี้ก็คือตีไม่โดนแน่นอนนะครับ ไปแล้วก็ รอนาฬิการีกลับมานะผมแล้วไปเจ็บไปเกรียนคนต่อเลยนะครับผมไป เฮ้ย พวกนายเนี่ยอยู่ไหนละ เมื่อกี้ยังเห็นคนอยู่เลยเอาดักแคนนอนบอลโดนนะครับผม น่าจะเสร็จโจร ถ้ายังไม่ขยับตอนนี้เจ้าก็จะตายแล้วนะ ไปข้างล่าง อันติเมต ไปเฮ้ยเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอนี่เอาเหรอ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 ก็หายไปดิ หายไปเลยนะผม มาเหอะ ข้าไม่กลัวหรอก พลังแม่เหล็กแห่งจักรวาล จะอวตารซานมารสลันคานทุกสิ่งอะไรวะนะอะไรใครคาน นี่ เจ้า มายืนแอคอยู่ตรงนี้คิดว่าเก่งนะเหรอเอาไม่ใช่ตีลงไปหนึ่ง ลงไปหนึ่งที ลงไปหนึ่งทีวิ่งมาแล้วก็โดด แซดเลยแซดเลย ระเบิดหายไปซะ เก่งนักเหรอเก่งนักเหรอ เก่งเหรอ <laughs> เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ยมาแล้วมาแล้วตัวเดิมมาแล้วมาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดินี่ลงพื้นลงตีนไปเลยตูม ระเบิดของก็มาเลยครับมาเลยครับไม่ได้กลัวหรอกครับก็ไม่ได้กลัวหรอกครับก็มาดี ก็มาดิครับก็มาดิครับ ตีมาตีมาไอ้หนู เอ้ยคันๆนะหนูเอ้ยเอ้ยเอาเฮ้ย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 เอา เฮ้ย หายไปแล้วนะครับผมเมื่อกี้พุ่งโยนพุ่งกระเด็นหายไปเลยนะครับผม ทำอะไรเพื่อน ลาฟี่ อย่าตามมา นี่โดนไปสิ เฮ้ยโอ้โหเบบิ๊กโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่ล่อเบบิ๊กเลยเหรอ จะเอาปะล่ะครับมาดิครับมาดิครับเฮ้ยพี่เบิ้มแล้วคิดว่าเก่งนักเหรอฮะ ฉันก็จัดการแกได้นะไอ้หนู ว้าตูมพลังเสียบซอกตีน เป็นไงเป็นไงเจ็บปะล่ะเจ็บปะล่ะคันปะล่ะคันหรือเปล่าคันหรือเปล่าฮะเบบิ๊กเหรอเบบิ๊กเหรอห้าวเหรอห้าวเหรอ คิดว่าตัวใหญ่เหรอคิดว่าตัวใหญ่แล้วห้าวเหรอ ห้าวเหรอ ตีไงโดนไปหนึ่งดอกเป็นไงเจ็บเจ็บคันๆไปเลยตอนนี้เริ่มไม่คันแล้วเฮ้ย โดนเวบิ๊กเหยียบตาย โอ้โหแล้วเงาเบลเลอร์เบล่าโอเคนะเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้ตุยเป็นที่เรียบร้อยนะผมว่าโดนเวบิ๊กจัดการนะแต่ผมไม่ได้แพ้ตอนที่ผมยังเป็นในนี่นะเขาเรียกว่าผมไม่ได้แพ้ตอนเป็น Untimate Lodestar นะผมตอนนี้เวบิ๊กก็โดนยิงนะครับผมโดนเกมมัสเตอร์ยิงนะ สนุกเลยนี่ตัวเป้าใหญ่ยิงได้โดนยิงโดนง่ายนะครับผม นี่นะผมเวบิ๊กก็เต้นโชว์เลยนะผมโชว์ไปหนึ่งสเต็ปคลิปนี้เป็นมันที่จ้าไปแล้วจ้ายี่ดูพี่เบิ้มเต้นดู ไปแล้วจ้ามั่ว